อย่าลืมปลด safety ตรงนี้ด้วย
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวเรามาลองกับปูนก่อนนะ
ได้ครับพี่นายลองเลยครับผม
โอเคกดลงกดลงเลยนะ ดันลงปั๊บแล้วก็กดเลยพี่น้อง
นี่ครับผม
ว้าว
เวลาปลดก็กดสีดำเหมือนเดิม แล้วก็ปล่อยลงไป
อ๋อ
แล้วก็เวลาจะยิงก็กดสีดำแล้วก็เลื่อนขึ้น ปล่อยสีดำอีก
ปล่อย อ่ะ ลองเหล็กบ้าง
เหล็กบ้างครับทีนี้
เหล็กนะ ปั๊บ เฮ้ย
เหล็กนี่คือทะลุเลย
นี่เป็นไง ตัวนี้นะที่พี่ดนัยยิง สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE นะฮะ แล้ววันนี้พี่ดนัยอยู่ที่บูธของ HiKOKI นะครับ แล้วก็อยู่กับน้องอะไรครับ
ข้าวฟ่างครับผม
น้องฟางนะฮะ น้องฟางครับ วันนี้ที่พี่ดนัยอยากพาพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE มาดู มันคือเครื่องอะไรนี่ ที่แบบมาออกบูธ
ตัวนี้เป็นเครื่องยิงตะปูครับพี่ดนัย
เครื่องยิงตะปู เครื่องยิงคอนกรีต
ใช่ครับ
ยิงได้หมดทุกอย่างปะ
ใช่ ยิงได้หมดทุกอย่างเลย
ไม่ว่าจะเป็น
ไม้คอนกรีตเหล็ก
ไม้ คอนกรีตเหล็ก
ได้หมดเลย
วันนี้พี่ดนัยจะขอทดสอบยิงเองกับมือ
ได้เลยครับผม
ได้ไหม โอ้โห พอดีมีเครื่องมาให้ลองพอดีครับพี่น้อง น้องฟางรุ่นนี้คือรุ่นอะไรครับ
รุ่นนี้เป็นรุ่น NC1840DA ครับผม
โอเค เป็นแบรนด์ของ HiKOKI
ใช่ครับ
ที่ตัวนี้ก็คือนำเข้าไหม
นำเข้าเหมือนกัน
นำเข้าเลย เป็นของญี่ปุ่นเลย
ใช่ครับผม
โอ้โห เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ในตัวเครื่องเนี่ย เดี๋ยวให้มาดูก่อน ก็จะได้แบบอย่างนี้เลยปะ ก็คือมีกล่องแบบนี้ให้
ใช่ครับ มีกล่องแบบนี้ให้
แล้วมีอะไรบ้าง
มีแบตเตอรี่ให้2ลูกแล้วก็แท่นชาร์จ 1
มีตัว แบตเตอรี่ให้ 2ลูก แท่นชาร์จ 1 เครื่อง1เครื่อง
ใช่ครับผม ใช่ครับ
แล้วมีตัวนี้ให้ไหม
มีแว่นตาให้ด้วย
แว่นตากันสะเก็ดให้ด้วยนะพี่น้อง
การสังเกตให้ลูกค้าด้วย
ส่วนลูกนี่ก็คือเราซื้อแยกต่างหาก
ใช่ครับ
อ๋อโอเค